สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสเก็ตบอร์ดกันนะคะ เป็นของผู้ใหญ่ นี่ เราสั่งมา สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน นะคะ เราจะรีวิวเฉยๆ เราไม่ได้เล่นให้ดูนะคะ ถ้าใครอยากให้เล่นก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านนะ คอมเมนต์ด้านล่างคลิป ที่เรารีวิวสเก็ตบอร์ดเนาะ นี่ เราสั่งเป็นลายขาว นี่ ก็ปิดเกือบหมดเลย มันใหญ่มาก ดูสูงมาก เวลาเรายืนนี่ สูงมาก แล้วเรามาแกะกันเลย เรามาแกะกันเลยนะคะ เราขออนุญาตยืนนะคะ เพราะเราไม่ถนัด แกะไปเลย ความจริงอ่ะ เราแกะแล้วแล้วเรายังไม่ได้เล่นนะ เราแกะแล้วแล้วเราก็เล่นแล้วด้วย <laughs> พอดีพูดผิดนะคะ เราขอบังก้อนแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็เลยมาปิดเทปไว้ เพื่อให้ทุกคน เหมือนเราหลอกหลอกดาวทุกคนอะ หลอกทุกคนอะเออ นี่ทุกคน นั่นไหนไหม โอ้ จะดึงออก มันหนักมากเลยนะคะทุกคนแต่คิดว่ามันเป็นเบาๆเนาะ นั่นเราอันนี้ก็ทิ้งไป นะคะ นี่เราก็ได้ตัวสเก็ตบอร์ดมาแล้ว เป็นลายนี้ นะ ความจริงเราไม่ได้สั่งสั่งลายนี้หรอก ความจริงในกล่องมันจะมีเอ่อลูกปืนแถมสำรองมา มาให้เนาะ แล้วก็ให้ทุกคนแกะออกหมดเลย แกะพลาสติกเนาะ เราแกะละ อย่างนี้เนาะ นี่มันก็จะ ไม่ค่อยลื่นอ่ะไม่ค่อยลื่น ก็ประมาณนี้ นี่ นี่ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ ถ้าอยากให้รีวิวอะไรก็บอกมาได้นะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปดูทุกรอบเลยนะคะ บ๊ายบาย